รับพรกันนะ ขอให้เธอทุกคน จำคำของพระท่านเอาไว้นะ เราจงอย่าได้เป็นผู้ประมาทในมุนี นะ ความประมาทในสิ่งที่เรารู้ถือว่า ความทุกข์มันก็จะผุดเกิดในใจของเราง่าย หนึ่งคือสิ่งที่เรารู้ว่าทานเป็นสิ่งที่ดีเราก็อย่าประมาทในการแสวงหา ให้จิตของเรามีแต่การให้ไว้เป็นปกติ สองคือสิ่งที่เรารู้ว่าศีลเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นปกป้องใจเราไม่ให้มีความโลภไม่ให้เรามีความโกรธได้ง่าย เราก็ต้องรักษามันด้วยความไม่ประมาทอย่าคิดว่าศีลแค่ห้าข้อเป็นของเล็กน้อย อย่าคิดว่าศีลแค่กามบถสิบเป็นของเล็กน้อย สิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อ ความเป็นผู้รู้ของเราอย่างมาก เพราะถ้าเรารู้มันไม่ครบเสียแล้วในศีลสิกขาข้อใดข้อหนึ่ง เราไม่อาจจะทำให้จิตของเรารักษาศีลได้ดีเลย หมายความว่าเราจะมีความวิตกกังวลกับการรักษาศีลอยู่นั่นแหละ นั้นการรู้ก็ต้องรู้ให้ครบถ้วนรู้ว่า ศีลต้องประกอบด้วยอะไรศีลเรามีจิตใจละเมิดศีลข้อไหนด้วยอะไรหรือเราไม่ได้ละเมิดเรามีเจตนาหรือเราไม่มีเจตนาเราก็ต้องทราบรู้ให้ทัน ความรู้เหล่านี้เธอก็ได้ศึกษามาดีแล้วจากหลวงพ่อ ที่ท่านเมตตาชี้ทางให้เราได้คิดและพิจารณาอยู่เป็นปกติ นั้นความรู้ที่เรารู้จากหลวงพ่อทั้งหมดเป็นสิ่งที่รู้ดีที่สุด การรู้ดีเหล่านี้เราต้องเอามาฝึกจิตใจของเราอย่าให้ประมาทพลั้งเผลอ คิดอย่างนั้นนะ ว่าเป็นสิ่งเดียว ถ้าเราไม่ฝึกให้เราเป็นผู้รู้ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์เราก็หนีความทุกข์ไม่ได้ เพราะความทุกข์มันมาทุกทิศทุกทาง มันสามารถจะทิ่มแทงจิตใจของเราให้ทุกข์ได้ทุกขณะจิต และเรื่องราวของความทุกข์มันมีมากมายสลับซับซ้อนเหลือเกินยากที่เราจะ รู้เท่าทันมัน มีแต่ว่าเมื่อเกิดแล้วก็จงรู้ว่าสิ่งนี้ มันคืออะไร ก็เอาความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนความรู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาดับ ความคิดที่วุ่นวายในจิตใจของเราเสีย เราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ได้ ศึกษาแล้ว ก็คงจะจดจำในสิ่งที่เป็นคำแนะนำของพระ ที่เมตตาสั่งสอนเรามาได้ แล้วก็พยายามทบทวนนะ เวลาของเราที่ยัง ทรงขันธ์ห้าอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก แต่ว่าเราใช้เวลาของเราอย่างมีคุณค่า เราไม่ได้ปล่อยปละชีวิตของเราเหมือนเหมือนคนทั้งหลายที่ปล่อยชีวิตอย่างคนมัวเมาไปเสีย แต่วิแต่ชีวิตของเราคือเราก็กลัว กลัวการเกิด กลัวที่จะเกิดอีก กลัวความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด การประคับประคองจิตใจของเราเธอทุกคนก็อย่าเผลอ อย่าประมาทนะ พยายามระลึกไว้เสมอพยายามตักเตือนตนว่าเรารู้แล้วหรือเรารู้ครบแล้วหรือเราเข้าใจดีแล้วหรือเราทำได้แล้วหรือความรู้เหล่านี้ทำให้เราหมดทุกข์ได้ได้แล้วหรือ ก็พยายามย้ำถามใจเราอยู่อย่างนี้อย่างนี้แล้วเธอก็จะสามารถที่จะ หล่อเลี้ยงความรู้และความเข้าใจของเธอ ทำให้เกิดการทรงความรู้ได้ดี ทีนี้มันก็จะทรงตัว นะก็ขอให้ความดีที่เธอได้ทำมาตลอดชีวิตที่ทำมาตั้งแต่ต้น แม้จะถอยหลังไปกี่อสงไขยกัปก็ตามทีมาจนถึงบัดนี้ ขอให้กุศลและความดีที่เธอได้สะสมมาจงเป็นเครื่องหนุนจิตใจของเธอไม่ให้ตกต่ำเป็นเครื่องประคับประคองใจของเธอให้มีกำลัง และก็เป็นเครื่องช่วยให้จิตใจของเธอนั้นสามารถเอาชนะ เป็นผู้ทรงความรู้ยิ่งที่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลายอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านเมตตาสั่งสอนเอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ขอให้ความจำของเธอจงมีความจำที่แม่นยำในความจำที่เป็นมุนี ขอให้ความจำที่ไม่ใช่ผลเป็นสิ่งที่รู้ดีเธอจงเสื่อมจากความจำนั้นๆได้ง่าย ขอให้ความจำทั้งหลายที่มันเป็นอกุศลกรรม คือความจำที่ไม่ใช่เป็นมุนี จงสลายตัวอย่าให้เธอได้จดจำระลึกขึ้นมาได้ง่ายเลย ขอให้ความจำที่เป็นมุนีคือรู้ดีจงผุดเกิดขึ้นในใจของเธอได้ทุกเมื่ออย่าได้เสื่อมคลายหรือผิดพลาดในการจดจำไปได้เลย ขอให้ผลของการจดจำของเธอในมุนีคือความรู้ดีเหล่านี้จงส่งผลให้เธอเกิดปัญญาญาณ อันเป็นเครื่องรู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึงอริยมรรคและอริยผล เป็นพระอริยบุคคลอย่างง่ายๆในชาตินี้ทุกคนเทอญ